สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาถึงดงเลย นะครับ เจอที่เดียว3รังครับผม รังใหญ่2รังรังเล็กรังครับผม
หลัง
มากัน3คนเหมือนเดิม
เนี่ย
วันนี้มา ถึงดงเลยนะครับ
มาวันนี้มาเขา
<laughs> 3แม่ลูกเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวซูม
ลัง
มิมให้ดูครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผม กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยครับผม ไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ไปเดี๋ยวดูรังนี้ก่อนครับ รังแรก เมื่อวานก่อนก็ตีปาดน้ำไปนะครับผม วันนี้ก็ถ้าเจอรังขาวๆก็จะเอา ใส่กล่องไปนะครับ นี่ครับผมมิม อันนี้เจ้าตัวเล็กเจอ นะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูของผมอีก ไปครับ ไม่ได้เกาะตีเลย ช่วงนี้ก็เบาบาง ค้นหาหน่อยครับผม หาเจออีกแล้วไงโอ้โห4รังเลยครับแฟนเจออีกแล้วอันนี้หอยโข่งครับผม หัวน้ำปิดตาไม่มิดเลยนะครับ หอยโข่ง โอ้โห กล้องเนาะนี่ครับผม หอยโข่งหัวน้ำใหญ่ครับผมไปดูรังของผม อันนี้ของผมครับ บเอฟเลยครับผม ค่าแก่ผมก็จะไม่เอารังเลยนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าอ่อนเต็มแผ่นเอาครับผม มีคลิปก่อนไม่ได้เอารังเอามั่งไม่เอามั่งก็เสียดายอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูของแฟนที่4รังเลยครับผม4รัง ที่เดียว4รังเลยมาถึงดง นะครับอยู่กับต้นอะไรเอง โอ้โหอันนู้นใหญ่ครับผมเห็นแล้วผมมองเห็นแล้วแป๊บครับผมเดี๋ยวไปซูมให้ดู นี่อันนี้แฟนเจออาจจะเต็มแผ่นครับผมทรงนี้ นะครับเพราะว่า ทรงมันเหมือน สร้างไม่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับผม ไปเดี๋ยวขอตีต้นนี้ก่อนเลย อ๋อ ต้นอะไร ไม่ใช่ต้นกระแบะไอ้ไม่ใช่ต้น อันนั้น ไปครับผมเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ สรุปผมโดนมาอีกหนึ่งแม่นะครับน้ำไม่มีโอ้โหสู้แถวบ้านไม่ได้ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหลังครับแต่ของเจ้าตัวเล็กหัวน้ำมันปิดตาเลย นะครับ
ของแกหดแหละของแก วยว่ะพ่อ
หรือมันจะมีเป็นบางรังยังไม่รู้เลยครับผม
หอยมอเต็มน้ำเลย
โอ้โหต่อยตรงนี้ปวดครับผม โอ้โหเนี่ยแต่อีรังนี้ทำไมน้ำมันดีเนี่ย
ปิดตา
มันเป็นบางรังมั้งดูอันนี้ไม่มีเลย
เอามีดมา
รังผมก็ไม่เอามาด้วยครับผม
แกดูดิยังสวยเลย
ไปเดี๋ยวดูรังนี้อีกรัง เดี๋ยวรอดูรังนี้ก่อนครับผมว่าจะมีน้ำอีกเปล่า ไปเดี๋ยวขอลุยครับ เอาน้ำไม่มีอีกแล้วมีปิดหน่อยนิดเดียว โอ้โหแต่ต่อยเสด็จเลยต่อยไป6-7แม่เลยครับผมโคตรดุเลย
ปาดเลยเร็วๆเนี่ย
ไปครับผมหาใหม่ครับ ไปที่ใหม่ มาอีกเขตนึงเขตที่ว่าผมได้หัวน้ำใหญ่ๆ ช่วงนั้นนะครับผมเขตนี้น้ำมันดีแต่ไม่รู้ลองมาลุ้นรังนี้ดูครับผม ว่าน้ำจะดีป่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เรื่องเลย 3-4 รัง มีแค่ อีรังเล็กเองที่ไอตัวเล็กตีมีน้ำครับผม เดี๋ยวลุ้นรังนี้ก่อนครับผมที่ใหม่ครับ
ตาเดินลงไปได้
รังมันเชิงกระดาษผมเอาตัวอ่อนกินไปหน่อยละ หัวน้ำดีครับผมใส่แหนวเลย เขตนี้ดีครับผมไปหาต่อครับผม โอ้โหอันนี้อยู่โล่ๆเลยครับผมต้นตะขบหัวน้ำไม่ใช่เล็กเลย
อยู่กับดอกไม้อะ
โอ้โห อยู่โล่ๆเลยครับผมเนี่ยดูหัวน้ำครับผม ไปเดี๋ยวไปตีครับ จุดควันหนู สรุปว่ารังนี้แฟนขอหมดเลยเป็นมิ้มกระเทยครับผม ดูหัวน้ำครับ สวยงามดูครับผมออกปีก ใส่แนวเลยเนี่ยครับผมที่บ้านเรียกมิ้มกระเทย <laughs> เพราะมันเป็นตัวผู้ครึ่งตัวเมียครึ่งโน่นไอตัวเล็กเจออีกแล้วครับผมไปไปไป ไปไป ไหนอะ ไหนของหนูวะ ลูกบอลูกแบไง ลูกบอลูกแบเจ้าเลยหนู
เอาเห็นหัวน้ำไหมน่ะ
โอ้หลังนิดเดียว
ตรงที่หนูเห็น
อ่ะไหนมาดูที่ไอหัวน้ำใหญ่อะ
เก่าเธอเนี่ย
หัวน้ำใหญ่มาดูดิ <laughs> ดูหัวน้ำใหญ่
เอามา
ไปไหนไหนอีกหลัง
ของหนูนู่น
นี่กอไผ่ที่มาทางนี้เนี่ยโย
ของหนู ของหนูนู่น
ที่เก่าอะแหละ
จะต้องของหนูของหนู
ไม่รู้
โอ้อ่ะเดี๋ยวตีลงมาถ่ายไม่เห็น
เอาจะกิน
ไม่ใหญ่อย่างที่คิดเลยมีน้ำอยู่สันบนรังแก่ด้วย เลยตัดพาดทิ้งไว้บนข้างบนครับไปครับผม หาใหม่ ปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับผม ใหญ่ นี่ครับผม โอ้โหเต็มแผ่นพอดีเลยหนู
โดนควัน
ตัดมา
เฮ้ยแกไปเขย่ามันแล้ว
โอ้โหอะไรมันบาดวะเนี่ย นี่ครับผม ตัดเลยตัดปลาย ตัดปลายสิกบ ตัดกก ระวังใบอันนั้นจะบาด เขย่า
ไม่เต็มแผ่นนะ
เต็ม รังนี้ขอครับผม
ถอดกลาง
ไปครับผมหาใหม่ ปิดหัวน้ำไม่มิดอีกแล้วครับผม นู่น ไปขอตีครับผม ไปลุย จุดควันแล้ว เอ๊ะเต็มแผ่นเปล่าวะเนี่ย น่าจะเต็มแผ่นนะหมอ เห็นหัวขาวเลยเฮ้ยมึงขึ้นทำไมเล่า ต้องให้ดุให้นั่นด้วยเนาะหาเรื่องเดี๋ยวพ่อโหดลงมาเองนะแน่ ขออภัยด้วยครับผมที่ดุไอ้ตัวเล็กมันชอบขึ้นไงกลัวลูกจะมาตกโอ้เต็มแผ่นหนู ด่าไปงั้นเนี่ยแต่ปากก็แต่ใจรักมากอ่ะหนู เร็วโอ้ยต้องหูหัวน้ำ
หนูต้องขึ้นไปตัด
โทษครับกล้องสายไปสายมาอ่ะตัด ตัดเลย แงบบอกให้เอ้ยมือจะโดนหัวน้ำ บอกให้จับยาวๆกันไกลอ่ะ จับยาวๆ แต่ลังนี้ต้องขอหมดครับผมเต็มแผ่นเลย ไปเอาไปให้แม่หนูสวยครับผม เต็มแผ่นเลยไป
เขาเรียกว่าแรม
ไปแหลมเงี้ย ไปให้แม่หนูตัดไป ไปหาใหม่ครับผม หาดูดิเยอะไหม
น้ำเยอะมาก
ไหนอ่ะ
นี่
ใส่แนวเลย เดี๋ยวไปดูรังใหญ่อีกหลังนู่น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  นู่นครับผม นู่นครับไปเดี๋ยวผมขอตีรังนู้นก่อน อ้าวไม่เอารังมา ดูครับผมปิดตา สวยไป ต่ออีกแก้ว เอาไม่ห่างกันเลยครับผมท่านผู้ชมเจออีกแล้วนี่ อันนี้ก็ใหญ่ครับผม หมานหมานไปลุยครับผม เมื่อกี้ซูมไปก็ไม่เห็นมิมเลยเดี๋ยวตีออกมาครับผม โอ้โหไม่ได้ถ่ายดูเลยครับผมนู่น ตัดหลังพาดไว้แล้ว โอ้โหเขย่าหัวน้ำฉีก เลยเอาเลียวไปใส่ถังไปแล้วหัวน้ำดีซะด้วยเหอะ โอ้ฉีกข้างบนเลยครับผม
อยากเห็นไหมล่ะ
มันเป็นคอนเล็กอะครับ ฮะ
เนี่ย
เอาใส่ถังยา นี่
น้ำเยอะนะ
ฉีกหมดเลยนู่นคอน น้ำอยู่ข้างบนด้วย อ่ะไปครับผมหาอีก
ก็น่ามีเนี่ย
ดูไปเรื่อยๆครับผม
เนี่ยต้นอะไรเนี่ยน่ามี
เจออีกแล้วครับผม โอ้โหน้ำเบลเลอร์เลย มีรังยังไม่รู้ เป่าใส่เลยลูก
โอ้ยตัดได้พ่อ แค่เหยียบกิ่งนี้
ขอนมันใหญ่ เป่าใส่สิ ให้เป่าตรงควัน โอ้ขอนมันใหญ่หนู หนูตัดไม่ได้ ขอนใหญ่จัด อ่ะเมื่อกี้ตัวเล็กบอกเหมือนง่ามหนังกระติกเลยพ่อ <laughs> ไป เอาไปให้แม่หนู ไปครับผม โอ้โหสมบุกสมบันไอ้ตัวเล็กมันตัดไม่ถึงแล้วคอนมันใหญ่ด้วย ไปครับผม เนี่ยครับผมตัวอ่อนเต็มแผ่นผมก็จะเอาหมด นะครับค่าแก่ผมก็จะพาดไว้นะครับแล้วอย่างนี้ผมก็ปาด ลงถังหมดนะครับเนี่ยที่ได้มา พอได้อยู่นะครับผม หนูระวังง้วน
เอาง่ามไปทำหนังกระติกเลยมาให้แม่
ง้วนง้วนง้วนนู่นที่งามนู่น อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบ
ทำหนังสติ๊กได้ไหม
แค่นี้ครับผม ไม่ได้เดี๋ยวมันหักใส่หน้าเรา ไปครับผมสวัสดีครับไปหนู
สวัสดีครับ
มา3คนแม่ลูกเหมือนเดิม ไปครับ
เนี่ยขี้ผึ้ง